เฮ้ย มามึงนี่มาเรื่องกันให้ไหนกูเกิดขี้แลดอีกแล้ว มาเลยเงินกับบ่มีไปยืมเสียเพชรตีหลีกันนะ เสียเพชรซะแล้ว แม่งเอ้ย เสียเพชรเสียเพชร โอ้ยบักคุ้ยอยู่มาเนาะบอกเอ้ย เสียเพชร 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 เสียเพชร
แม่งบักแดงมาเอิ้นกูอะ เสียเวลากูชิบหายเลย ขอมาก่อนขอมาก่อน มึงมายังบักนี่
ไม่ยืมเงินครับ
มึงอยู่จักบาท
ปัญหาครับ
มึงขึ้นกูมาเลย
บ่เกินสามหมื่นครับ
มึงคงสิฮู้เนาะว่ามึงคืนเงินกูบ่ตรงกำหนดมึงสิถึงหยัง
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
เออ เงินให้มึงก่อน เอา พันห้า
ครับ
ไปไปใช้กับไป
ถึงมีลูกค้าเนาะมือนี่
เดี๋ยวฟ้า จานผู้หญิงมา
มึงเสียราคาซ้ำไหน
มีเท่าไหร่
แต่พันหาไปหอดสามพัน
ไปมีแค่เท่านี้
แม่งเอ้ย ได้กูมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ตามหนูมาค่ะ
เฮ้ยกูได้ของดีแล้วบัดนี้ มึงเซ็ตกูแท้มือนี่บัน สวัสดีจ้ะน้องสาวสวัสดีจ้า
หวัดดีจ้า
เอ้ยกูเอ้ยกู
อ่า
เอ้ยผมเจ้าผม
หนูไปก่อนเด้อ สบาย
กลางแม่นฮ้อนคือกลางโฮมอยู่ ใส่มันบ้านลูกหนีกูมันอยู่ใส่เลย
ทางนี้ครับ
ไปพากูไปนางน้ำหนากู ฮ้อนกับฮ้อน ฮ้อนกับฮ้อนหมากับเซิงด้วยกัน ใส่เงี้ยนมันอยู่ใส่
นี่ครับ
นี่บ่
ครับ
เดินเดินเดิน เดินเดิน
ยังมา
เงินกูอยู่ใส่
บ่มี
มา ไปครับ
ลืมกันผม